สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะราคาทองคำวันศุกร์เริ่มเห็นการฟื้นตัวขึ้นนะคะแล้วทำให้ปิดตลาดวันศุกร์ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบสองจุดสองสี่ ดอลลาร์นะคะโลหะเงินปิดที่ ยี่สิบจุดศูนย์แปด ดอลลาร์ บวกเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบแปด เซนต์นะคะราคาทองคำยัง ติดแนวต้านตรง หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์นะคะหลังจากที่ปรับตัวลงแรงกว่า หกเปอร์เซ็นต์ ในวันพฤหัสนะคะ ที่ตลาดค่อนข้างจะมีความวิตกกังวลนะคะหลังจากที่ มีการประชุมของเฟดนะคะแล้วก็มีคำแถลงจากประธานเฟด นะคะว่าจะมีการยุติมาตรการ คิว อี ในช่วงกลางปีหน้านะคะตรงนี้ทำให้มีแรงเทขายในทองคำแล้วก็ตราสารทางการเงินอย่างอื่นนะคะโดยเฉพาะตลาดหุ้นก็ปรับตัวลง แรงเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะคะมองว่าราคาทองคำก็มีโอกาสฟื้นตัวนะคะแต่ว่าการฟื้นตัวอาจจะยังมีกรอบที่ค่อนข้างจะ จำกัดอยู่นะคะถ้าดูทางปัจจัยพื้นฐานเองนะคะก็อาจจะยังไม่มีปัจจัยที่สนับสนุนมากมายนะคะอาจจะมีเฉพาะแรงซื้อทองคำในตลาดเอเชียเหมือนรอบที่แล้วนะคะที่ราคาทองคำลงแรงในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะช่วงนั้นก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาแต่ครั้งนี้คิดว่าจะไม่น่าจะหนาแน่นเหมือนรอบที่ผ่านมานะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็เข้าซื้อไปแล้วรอบที่ผ่านมานะคะเราถ้าสังเกตดีว่าราคาทองจากโลกรอบนี้นะคะต่ำกว่ารอบที่ผ่านมาด้วยซ้ำนะคะราคาทองคำลงไปใกล้ๆ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะคะเราก็วันศุกร์อาจจะเห็นขึ้นมาประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์นะคะแต่ก็ยัง ถือว่าต่ำกว่ารอบที่แล้วนะคะแต่ด้วยค่าเงินบาท ที่อ่อนค่าลงนะคะเมื่อเทียบกับรอบที่แล้วนะคะช่วงสงกรานต์เพราะฉะนั้นทำให้ราคาทองแท่งในประเทศเนี่ยยังดูเหมือนแพงกว่านะคะเพราะว่าราคาทองแท่งในในประเทศวันศุกร์นะคะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย นะคะช่วงนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าดูต่ำสุดของรอบที่ผ่านมานะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีมุมมองว่าราคาทอง ก็ลดลงก็จริงแต่ว่าก็ยังแพงกว่า นะคะใน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ช่วงนั้นนะคะส่วนปัจจัยที่ต้องติดตามสัปดาห์นี้นะคะก็คิดว่าอาจจะมีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะก็ มีหลายตัวเหมือนกันนะคะยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนนะคะยอดขายบ้านใหม่นะคะซึ่ง ตรงนี้ก็มองว่าตัวเลขบางตัวก็อาจจะดีขึ้นนะคะอย่างยอดขายบ้านใหม่แต่ว่ายอดสั่งซื้อสินค้าคงทนก็อาจจะขยายตัวนะคะในอัตราที่ไม่สู้ดีมากนะคะเมื่อเทียบกับเดือนเมษายนนะคะที่สำคัญก็จะเป็นตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งเป็นการตัวเลขประมาณการ ครั้งสุดท้ายของอเมริกานะคะรอบนี้มองว่าน่าจะขยายตัว สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะก็เท่ากับรอบที่ผ่านมาประมาณการครั้งที่สองนะคะถ้าไม่แตกต่างก็จะไม่ได้มีผลกับค่าเงินดอลลาร์นะคะ ก็คงต้องติดตามว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศออกมานะคะถ้าออกมา ดีกว่าที่คาดการณ์ไว้นะคะค่าเงินดอลลาร์อาจจะกลับมาแข็งค่าแล้วก็กดดันกับราคาทองคำนะคะเพราะว่าการที่เฟดจะตัดสินใจที่จะ ยุติมาตรการ คิว อี เนี่ยนะคะก็คงต้องผูกกับตัวเลขเศรษฐกิจนะคะคำว่ากลางปีหน้าถ้าเกิดเศรษฐกิจยังไม่ดีนะคะก็อาจจะเลื่อนออกไปก็ได้นะคะ ส่วนทางยุโรปนะคะมีการประชุมสุดยอดผู้นำ อี ยู นะคะจะมีขึ้นในวัน พฤหัสนะคะแล้วก็วันศุกร์นะคะประชุมรอบนี้เคียวคิดว่าก็คงหารือเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาวิกฤตหนี้ในยุโรปเศรษฐกิจในยุโรปนะคะก็คงไม่ได้มี มาตรการออกมาที่ ชัดเจนนะคะหรือว่ามาตรการใหม่ที่ออกมาแก้ไขนะคะนั้นก็เลยมองว่า รอบนี้ก็คงไม่ได้มีผลกระทบมากมายกับราคาทองคำเท่าไหร่ นะคะแนวโน้มราคาทองคำนะคะมองว่า อาจจะยังติดแนวต้านที่ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์นะคะและแนวต้านถัดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์เนี่ยอาจจะมีแรงขายออกมาด้วยซ้ำนะคะ ส่วนแนวรับของวันนะคะให้ไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะคะ นั้นการลงทุนใน Gold Future ช่วงนี้นะคะก็ ก็คงแนะนำนะคะดีดตัวขึ้นเข้าใกล้ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบ เปิดเล่นฝั่งขายนะคะจุด cut loss สำหรับคนที่เล่นฝั่งขายก็คือถ้าเกิดราคาทองคำ กลับยังฟื้นตัวขึ้นนะคะเราก็ทะลุ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ก็อาจจะต้องปิดฝั่งขายทิ้งเพราะว่าราคาทองคำมีโอกาสจะขึ้นได้ต่อนะคะ ส่วนตัว Silver Future นะคะก็แนะนำว่า เล่นฝั่งขายเหมือนกันนะคะแล้วก็ จุด cut loss ฝั่งขายให้ไว้ที่ ยี่สิบ ดอลลาร์ห้าสิบเซนต์นะคะ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะตลาดหุ้นไทยช่วงนี้ต้องบอกว่าผันผวนสุดๆนะคะก็เปิดตลาดวันศุกร์ก็เปิดมาในแดนลบนะคะแต่ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะทำให้เคลื่อนไหวในแดนบวกนะคะและในที่สุด ก็กลับมาปิดในแดนลบอีกทีหนึ่งนะคะก็คงเป็นความวิตกกังวลนะคะเกี่ยวกับว่าเฟดจะยุติมาตรการ คิว อี ก็กระทบกับตลาดหุ้นทั่วโลกเช่นกันนะคะนักลงทุนต่างประเทศยังขายสุทธิออกมานะคะถือว่ายังเยอะนะคะ สามพันห้าร้อย ล้านบาทสำหรับวันศุกร์ นะคะ ส่วน ในส่วนของพอร์ตการลงทุนของโบรกเกอร์นะคะเป็นคนที่กลับมาเก็งกำไร นะคะกลับมาซื้อสุทธิถึง สองพัน ล้านบาท นะคะ ก็มองว่าสัญญา เซ็ต ห้าสิบ Future นะคะก็มีการอ่อนตัวลงนะคะเราก็หลุดแนวรับที่ เก้าร้อยสิบห้า จุด นะคะลงไปแนวรับถัดไปตรง เก้าร้อย จุดแต่ว่าก็มีแรงซื้อเด้งกลับขึ้นมาได้ นะคะมันเอ่อมันวันนี้มองว่าตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะคะอาจจะแกว่งตัวในกรอบที่ค่อนข้างจะแคบลงนะคะอาจจะผันผวนน้อยลง นะคะแล้วก็ในส่วนกรณีที่กลับขึ้นไปนะคะ ใกล้ๆแนวต้านตรง เก้าร้อยห้าสิบ จุด นะคะใครมีสาซื้ออาจจะปิดสาซื้อนะคะทำกำไรไปเพื่อลดความเสี่ยง นะคะกรณีที่อ่อนตัวลงมานะคะก็คิดว่าตรงแนวต้านนะคะไอ้ตรงแนวรับ เก้าร้อยสิบห้าจุด เก้าร้อย จุดก็ปลอดไปก็เข้าไปเก็งกำไรได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของถ้าเกิดอยากเล่นฝั่งขายนะคะขึ้นไปเหนือ เก้าร้อยห้าสิบ จุดตรงนี้นะคะเปิดเล่นฝั่งขายได้นะคะจุดคัทลอสเล่นฝั่งขายให้ไว้ที่ เก้าร้อยหกสิบห้า จุดนะคะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ